สวัสดีครับ สวัสดีครับ กูไม่รู้จะพูดยังไง ยินดีต้อนรับเกมเองละเลงข่าวครับ ขยี้เขย่าขยายเหี้ยก็แล้วแต่นะฮะ ก็โอเคเอาเป็นว่าปกติเราจะสุขุม ปกติเราจะไม่โวยวาย ปกติเราจะวิเคราะห์นะครับ แต่วันนี้นะครับ inner ล้วนๆนะครับ สนุกสนานแน่นอน ไปเละเป็นขี้เลยเหี้ยเละกว่าแมนยูก็ลิเวอร์พูลนี่แหละไอ้สัสมาลุยกันดีกว่านะครับ นี่คือเรื่องราวหลังเกมกับ หก ประเด็นที่ต้องพูดคุยกันแล้วครับ ว่าทำไมลิเวอร์พูลมันถึงได้เละขนาดนี้นะครับ ขออภัยแฟนลิเวอร์พูลบางคนที่รู้สึกว่ารับไม่ได้กับการที่ต้องตำหนิทีมบ้างนะครับ ขอตำหนิหน่อยเถอะ เอาล่ะนะฮะก็ขอบคุณบทความโดยคุณไฮด้วยนะครับ อันนี้เป็นคุณไฮเขียนมาก็น่าสนใจครับ หยิบมาเล่าให้ฟัง เคยนั่งดูบอลแล้วรู้สึกว่ามันปลงกับผลการแข่งขันไหมฮะ ผมเคยนะฮะ เมื่อคืนผมผมปลงกับผลการแข่งขันช่วงคู่หัวค่ำ หกหนึ่ง ซึ่งคงได้ฟังเสียงคุณเบลระยำตำบอลแบบว่าระบายกันไปแล้วนะครับ พอมาถึงเวลาของตัวเองนะครับ ช่วงกลางดึก เจ็ดสอง หนักกว่าเดิมเยอะ แล้วกูล้อไปซะเยอะเลย อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับทำไมลิเวอร์พูลถึงแพ้ได้เละเทะขนาดนี้ครับ แล้วทำไมวิลล่าถึงกลายร่างเป็นสิงห์ผงาดบุกไล่ถลุงทีม อดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกไป เรียกว่าไม่เกรงใจอาร์มทองเลยนะฮะ น้องหงของเรานี่กลับบ้านแทบไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องแรกเลยครับ เขาบอกกันว่าอาเดรียนคือตัวเกมเลย คือมันก็น่าน่าพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ตะหงิดตะหงิดอยู่ในใจแล้วนะครับว่าพออลิซองเจ็บเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าพออาเดรียนมันเฝ้าเสาเนี่ยผมผมพูดได้เลยว่าผมค่อนข้างไว้ใจเขาเลยแหละแต่ว่าพอมาเล่นเมื่อวานนี้ความไว้ใจมาลายหายสิ้นนะฮะ คือก็ต้องบอกว่าบทเรียนที่ผ่านมามันก็บอกเราหลายอย่างนะครับ เพราะว่าหลายครั้งอาเดรียนมักจะพลาดง่ายๆเสมอนะครับ แล้วก็ลางสังหรณ์ต้องถือว่าไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เรียกว่าแทงหวยคงรวยไปแล้วล่ะ เพราะว่าอาเดรียนเนี่ยสร้างงานจริงๆครับ ผิดพลาดแม่งตั้งแต่ห้านาทีแรกของเกมนะฮะ จังหวะนั้นโรเบอร์สันคืนกลับหลังให้อาเดรียน แล้วก็มีเวลาพักบอล มีเวลาคิด มีเวลาตัดสินใจ มีเวลาเตะทิ้งออกไป มีเวลาเยอะแยะชิบหาย ดันทะลึ่งครับ มึงเก่งเหลือเกินนะครับ ดึงบอลไว้กะว่าฉายแน่นะฮะ จะจ่ายให้เพื่อนในกรอบเขตโทษ ประธานโทษนะฮะ พอพี่แกจ่ายนะครับ ไม่รู้ตาเป็นต้อหรืออะไรนะฮะ จ่ายได้ส้นตีนมากๆนะครับ ก็จ่ายไปไปเข้าทางเกรลิต แล้วก็ตกเข้ามาให้วัสกินยิงเข้าไปง่ายๆเลยนะครับ พูดตรงๆเลยนะครับ อาเดรียนผิดพลาดไม่เยอะมากนะครับ เพียงแค่สองครั้ง ครั้งแล้วกับครั้งเล่า เรียกว่าพลาดจนทำให้รูปเกมมันเสียขบวนตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ ปกติเนี่ยก็จะกลับมาได้ง่ายแหละ แต่ว่าเกมนี้ไม่เป็นแบบนั้นครับ เพราะว่าเมื่อเสียประตูไปแล้วพวกเขาก็เสียประตูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เละเทะในที่สุดนะครับ อาเดรียนก็ถือเป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดที่จริงๆก็ถ้าลูกแรกเนี่ยไม่น่าเห็นใจแต่ลูกที่ฉลับเนี่ยน่าเห็นใจทุกลูกนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางลูกที่ก็วิ่งไปวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เหมือนวิ่งจะไปตัดบอลนะครับ แล้วก็หันไปมองลูก อ้าว อีชิบหายเข้าประตูไปแล้ว กูเหนื่อยจะพูดจริงๆว่ะแต่ก็อาเดรียนยังให้โอกาสอยู่นะครับคนเรามันผิดพลาดกันได้แต่ว่าพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ต้องถามแฟนลิเวอร์พูลดีกว่าครับว่ายังให้โอกาสอาเดรียนอยู่ไหมแล้วถ้าถามว่าเอาใครดีล่ะไอ้ที่ก็อันนี้ดีที่สุดเท่าที่มีแล้วครับเพราะว่าคาริอุสก็ปล่อยไปแล้วนะครับแล้วอาริซงเบเกอร์ผมบอกนิดนึงนะฮะเราต้องทำใจอยู่กับอาเดรียนไปอีก สี่ถึงหก สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับสนุกสนานกันแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าได้ร้องเคเคทุกครั้งเลยเวลาที่โดนบุกนะฮะกูเหนื่อยอีกข้อหนึ่งที่น่าจะต้องพูดคุยกันก็คือกองหน้าคนนี้ของสิงห์ผงาดครับนั่นก็คือออลลี่วัสกินนั่นเองนะครับชื่อนี้เนี่ยต้องจำไว้เลยอาร์เซนวิลล่าเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ใช้เม็ดเงินมหาศาลมากๆนะครับเรียกว่าทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยยังต้องอายเพราะว่าพี่แกทุ่มเงินราวๆแปดสิบล้านปอนด์แล้ววัสกินเนี่ยคือนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรก็คือค่าตัวราวๆสามสิบสามล้านปอนด์ครับไปดึงมาจากแบรนท์ฟอร์ดซึ่งไม่คุ้นหรอกครับบางคนก็ไม่รู้จักวัสกินด้วยซ้ำแต่ว่าหลังจากนี้ชื่อเสียงของพี่แกเนี่ยนะครับแน่นอนว่าจะดังขึ้นเปรี้ยงเปรี้ยงตามสกอร์ที่ยิงเลยนะฮะก็ตอนนี้ผมว่าราคาค่าตัวเนี่ยพุ่งทะยานแล้วล่ะนะครับปีนี้อายุยี่สิบสี่ยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะครับหลังจากที่พี่แกแฮตทริกใส่หงแดงเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะคนแรกในรอบสิบปีที่ทำได้ด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าวัสกินเนี่ยไม่ใช่แค่ยิงประตูนะฮะแต่ว่าเล่นงานโจโกเมสพูดเลยนะฮะว่าเสียหมานะครับโกเมสเสียหมาหลายลูกมากนะครับฉีกกองหลังลิเวอร์พูลเป็นชิ้นๆเลยนะครับเกือบจะยิงได้สี่ประตูแล้วด้วยหลุดเดี่ยวก็ยิงติดอาเดรียนไม่งั้นมีถลุงถังขี้ใส่ลิเวอร์พูลมากกว่านี้นะครับคนนี้น่าสนใจครับหาช่องดีตัวใหญ่รูปร่างดีจ่ายบอลดีนะครับเล่นเกมโต้กลับได้ดีวัสกินเคยเล่นเป็นปีกมาก่อนด้วยเพราะฉะนั้นจำชื่อนี้ไว้ให้ดีฮะโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลไม่ลืมแน่นอนนะครับต่อไปครับพูดถึงเรื่องภาพรวมบ้างดีกว่านะครับหงแดงเนี่ยฟอร์มตกกันทั้งทีมเลยฮะจะให้ไปโทษอาเดรียนคนเดียวนี่ก็คงไม่ไหวนะครับฟูลแบ็กทางฝั่งของเทรนต์อาร์โนกับโจโกเมสนี่ผมว่าแม่งพาทัวร์แล้วทัวร์อีกทัวร์แล้วทัวร์อีกทัวร์จนจะเป็นนครชัยแอร์อยู่แล้วนะครับรับมือไม่ได้เลยครับกับเกมบุกทางด้านซ้ายของอาร์เซนวิลล่าต้องชื่นชมวิลล่าด้วยนะครับส่วนทางด้านฟาจิฟันไดที่ว่าแข็งแกร่งนะฮะวันนี้ดูกับเหมือนกับว่าพี่แกกำศึกมาหนักนะครับคือต้องยอมรับว่าฟันไดเนี่ยเล่นแม่งครบเกือบเก้าสิบนาทีทุกเกมอ่ะก็งงเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะพักแต่พอพักปุ๊บก็เละเทะนะครับก็ดูแล้วน่าจะเหนื่อยเอาการอยู่สำหรับฟันไดอาการล้าออกมาชัดเจนกองกลางอย่างเนบีกิต้านี่ต้องให้ประกาศติดตามเสาไฟฟ้าเลยครับขึ้นตามเสาไฟฟ้าเลยบอกว่าช่วยตามหาคนหายให้ทีไอ้สัสเพราะว่าหายไปจากเกมไม่มีส่วนร่วมกับเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนกองกลางคนอื่นเนี่ยต้องพูดกันตามตรงเลยว่าเผลอๆเนี่ยนะฮะเอาเอาไว้ง่ายเลยนะเด็กเก็บบอลเนี่ยอาจจะยังเก็บบอลได้ดีกว่าด้วย ไม่ต้องด่าผมนะครับผมเชื่อว่าทุกคนอยากด่าเหมือนกันเออนะฮะก็พูดไปตามตรงรับกันไม่ได้แค่นั้นเองถ้าคนอื่นๆเนี่ยผมมองว่าไม่มีอะไรโดดเด่นเลยนะครับส่วนคนที่โดดเด่นขึ้นมาจะเป็นซาร่าที่ยิงสองประตูได้โชต้าก็โอเคนะครับแต่ว่ากองกลางเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าสวนมาแต่ละทีของ วิลล่าเนี่ยมันไปถึงพื้นที่ของเซนเตอร์แบ็กตลอดเวลาตัว delay เกมอย่างฟาบินโยไวนาดุมมันก็ทำได้ไม่ดีนักนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าพอโดนเยอะๆในช่วงครึ่งแรกก็ต้องเปิดหน้าแรกพอมันเปิดหน้าแรกก็หลังหลังก็ลอยสูงก็มีโอกาสเสียเพิ่มพอทำไม่ได้นะครับก็เป็นแบบนั้นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความผิดพลาดนัดนี้นะครับทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะถ้าหากเรามานั่งหาแพ้ว่าแบบเฮ้ยอาเดรียนเนี่ยแพ้นะเป็นตัวทำให้ทีมแพ้นะเฉพาะอาเดียนคนเดียวก็ไม่สามารถทำให้ทีมเสียถึงเจ็ดประตูได้นะครับอันนี้คือความรับผิดชอบส่วนรวมของนักเตะแล้วก็โค้ชรวมถึงแฟนบอลอย่างเราด้วยแฟนบอลอย่างเราก็ต้องทำใจครับแล้วมองให้มันเป็นเรื่องขำๆไปผมมานั่งอ่านผมยังขำเลยว่าแบบเออมึงเละได้โอ้โหเละกว่าโอ้ไม่เคยเจอลิเวอร์พูลเละขนาดนี้มาก่อนแต่ว่าก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้ในเร็ววันนะครับผมเชื่อว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติไปเนี่ยพวกเขาจะตั้งสติและกลับมาได้ไม่มีใครอยากให้ผลการแข่งขันมันแพ้อย่างนี้ครับแต่ว่าพอมันแพ้ไปแล้วเนี่ยอยู่ที่เราจะมองว่าเราจะมองให้มัน seriously คือซีเรียสไปเลยจริงจังไปเลยหรือเราจะมองว่าขำๆแล้วก็สนุกแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เฮฮาไปกับมันผมมาชวนทุกคนเฮฮาไปกับมันครับต่อไปนะฮะอีกหนึ่งข้อคือพอเราพูดถึงภาพรวมของลิเวอร์พูลไปแล้วเราต้องพูดถึงภาพรวมของอาร์เซนวิลล่าด้วยย้อนกลับไปซีซั่นก่อนเนี่ยอาร์เซนวิลล่าเนี่ยนะครับสถานะตอนนั้นเนี่ยเป็นแค่ทีมที่รอดตกชั้นอย่างหวุดหวิดเท่านั้นแถมเคยโดนลิเวอร์พูลมาตบคาบ้านแบบดราม่ามาแล้วด้วยซึ่งนั่นก็เหมือนมันก็อาจจะทำให้พวกเขามีพลังมากกว่าเดิมนะครับมีพลังที่จะอยากจะเอาชนะมากกว่าเดิมเรื่องแท็กติกเรื่องการโต้กลับเรื่องการเข้าทำของอาร์เซนวิลล่าบอกเลยว่าโคตรดีแต่ว่าจะเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับมันมีเรื่องของโชคของดวงด้วยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยยิงกี่ลูกแม่งก็แฉลบเข้าทุกลูกคือวันนี้มันเป็นมันทั้งฟอร์มดีทั้งดวงดีฮะวิลล่าฟอร์มการเล่นของทีมวิลล่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาแล้วทำให้ดูดีเนี่ยผมว่ารอสบาร์กลีย์การเสริมบาร์กลีย์เข้ามาเนี่ยทำให้เกมรุกของวิลล่าน่ากลัวขึ้นเยอะโดยเฉพาะการเปลี่ยนบอลจากรับเป็นรุกนะครับฝากบอลไว้ที่บาร์กลีย์นะบาร์กลีย์ทะยานไปข้างหน้าทีไรเนี่ยแนวรับลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งตัวกันไม่ทันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมว่าตรงเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่จะทำให้วิลล่าทำได้ดีในซีซั่นนี้ครับก็ยกมือให้เลยวิลล่าวันนี้ดีมากๆตบมือฮะ ประเด็นที่ห้าครับประเด็นสุดท้ายนะครับก็หงผีเพื่อนซีไม่มีซัวจริงๆนะครับ <laughs> หลังตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแพ้คาบ้านต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป หกหนึ่ง นะครับก็เรียกได้ว่าบรรดาโซเชียลมีเดียเนี่ยร้อนระอุกันมากๆนะครับก็เพลาๆใจเย็นกันหน่อยนะจ๊ะโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลและแฟนแมนยูนะครับกูบอกตัวเองด้วยนะครับเล่นไปเยอะเหลือเกินนะฮะก็เอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกันนะครับอย่าไปคิดเยอะปัญหาของยูไนเต็ดกับปัญหาลิเวอร์พูลแตกต่างกันนะผมมองว่าปัญหาของยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของรูปแบบการเล่นที่เราแทบไม่ได้เห็นการต่อบอลที่สวยงามจากยูไนเต็ดเลยในเกมที่ยูไนเต็ดแพ้ หกหนึ่ง เรามาแทบไม่เห็นการขึ้นเกมที่ดูโดดเด่นและมีแบบแผนนะครับเราจะเห็นแต่ความผิดพลาดหลายๆครั้งหลายๆครั้งของนักเตะพอดันขึ้นไปสูงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพื้นที่เยอะมากนะครับก็ยูไนเต็ดเองก็มีปัญหาเกมรับพอสมควร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์เกมนะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมป็อกบากับบรูโน่เฟอร์นันเดสพอเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยมันกลับเล่นไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกรวมๆแล้วมันก็คือเรื่องของระเบียบแบบแผนในการขึ้นเกมหรือว่าทรงบอลนั่นเองยูไนเต็ดอาจจะทำได้ไม่ดีนะในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมีการเข้าทำจากริมเส้นการต่อบอลเท้าสู่เท้าอาศัยความรวดเร็วแล้วก็ การทำชิ่งทะลุช่อง แต่ไม่เป็นผลในเกมนี้ครับ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสมาธิในเกมรับโดยเฉพาะกลับขวาระยำสิ้นดีครับในเกมนี้ก็ทั้งสองทีมมีปัญหาแตกต่างกัน ก็กลายเป็นเพื่อนซี้กันที่พักเบรกทีมชาติไปหวังว่าจะปรับจูนกันได้ทั้งโอเล่กุนนาร์โซชา และเจเกนคล็อปนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเกมละเลงข่าวผมว่ามันไม่ใช่ละเลงข่าวหรอกผมว่าผมมานั่งเกมเองบ่นหลังเกมมากกว่านะครับเพราะว่าบ่นยับเลยนะครับบ่นตลอดคลิปเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นกันได้อย่างหละหลวมนะครับสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลหลวมเกินไปวิงแบ็กและเซนเตอร์แบ็กด้านขวาใช้ไม่ได้ในเกมนี้ผมพูดเลยว่าใช้ไม่ได้นะครับส่วนเกมรุกนะครับฟิมิโน่ drop ลงไปเยอะเนื่องจากว่าโดนประกบติดนะครับในขณะที่ซาร่าก็ยังเป็นคนเดียวที่แบกแนวรุกได้อยู่ดิโก้โชต้าผมว่าเล่นเกรงใจเกินไปนะครับเล่นเกรงใจเพื่อร่วมทีมเกินไปหน่อยในขณะเดียวกันกองกลางเมื่อวานนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนึกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับลิเวอร์พูลกับแดนกลางที่หายไปนะครับยิ่งกว่าหนังแฮร์รี่พอตเตอร์อีกและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเกมเองละเลงข่าวในวันนี้นะครับก็อยากให้ฟังคลิปนี้แบบขำๆแล้วสนุกไปกับมันนะไม่อยากให้จริงจังเพราะว่าเวลาที่ผมทำคลิปซีเรียสเวลาที่ผมทำคลิปวิเคราะห์เนี่ยมันก็มีนะฮะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปหนึ่งที่แตกต่างออกไปชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาครับผมทำแบบวิเคราะห์ก็ได้นะหรือว่าจะให้ผมทำแบบบ่นแบบนี้ก็ได้ก็อยากให้ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันที่สำคัญครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับไม่พอใจตรงไหนกับลิเวอร์พูลแล้วไม่พอใจตรงไหนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยแล้วพบกันใหม่นะครับกับเกมเองละเลงข่าวทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอตัวไป หาปี๊ดแป๊บนึงนะฮะสวัสดีครับ